มาผมมื้อนี้ได้ ตำบักหุ่งครับผม
ตำหมากหุงเสียงดังปกปกปกซีปกซีปกซีปกปกซีปกซี
นี่ครับ มาพริกใส่ก่อนนะผม ได้มาพริกกับตำไปแล้วครับผมเดี๋ยวตำอีกย่านว่าเผ็ดครับผมมาใส่อีกสองหน่วยครับ มื้อนี้อยากกินตำบักหุ่งครับผม บักหุ่งกับฝานไปแล้วครับนี่ครับผม เดี๋ยวแต่ว่าปรุงเครื่องปรุงก่อนครับผม ปลาร้าใส่ไปเลยครับ ครึ่งทัพพีครับ ใส่หลายก็แซ่บหลายแล้วครับผม น้ำปลาครับผม ใส่ลงไปเลย ผงนัวครับ อืมก็หลายแต่ลงไป น้ำตาลปี๊บครับผมหน่อยหนึ่ง ใส่นิดเดียวครับ นี่ เดี๋ยว บักนาวครับผม คั่นไปแล้วอืม ก็ยี่สมแต่วันนี้ เขือเทศครับ ใส่จักสามหน่วยพอครับผม ค่อยหวาน หวานหอมครับ นี่ อะไรใส่อีก แล้วก็ ซัวๆนะผม ไม่เข้ากันครับ อืม เมื่อผม คนดีๆครับ เอาบะฮุ่งใส่เลยครับอันนี้ครับฝานแล้วครับ นี่ครับบะฮุ่งที่เขาฝานไว้ครับ ใส่เลย ใส่เบิดเลยครับ ขนมเส้นเล็กน้อยครับบ่หลาย เดี๋ยวกินเบิดครับ <laughs> กินสองคนครับผม ตำเลยครับอันนี้ครับ เวลาเดิมครับผมสองทุ่มครับ นี่ครับ แต่ว่าปลาแดกปลาแดกใส่หน่อยครับเดี๋ยวใส่ปลาแดกหน่อยนึง ยันมันนัว นี่เดี๋ยวชิมกันครับผม แซ่บบ่ อืม เผ็ด เดี๋ยว ปลาแดกหน่อยครับผม ขาดอย่างนี้ย่างอีกนะ ผงนัวหน่อยหนึ่งก็ได้ อืมโอ้ยขึ้นขึ้น เดี๋ยวหัวร่นครับผม ชิมก่อน ปลาหน่อยครับผม เอา เริ่มแรกครับผมมาเนี่ยครับ ใส่จานเลยครับมาเนี่ย นี่ นี่จานครับผม อืม เดี๋ยวแซ่บแซ่บครับ มา ซีนพอดีครับวันนี้ครับหายง่วงเลยครับ นี่ครับผม ตำหุ่งเส้นขนมเส้นครับผมกินครับ หมากเอี้ยงเอิญ
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบครับผมแต่บุยหลวกครับกินสุดเลยครับ มาแล้วครับผมกินกันครับ สวัสดีครับ